เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูนะครับท่ามกลางความมืด แป๊บหนึ่ง นะ มองเห็นไหม ตุ๊กจิ้งจกมันกัดยางนะ เนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ชัดนิดนึง ซูมเข้าไปใกล้ๆ แป๊บหนึ่งนะ เห็นแล้วใช่ไหมครับ นะ เมื่อกี้เห็นนะที่มันกัดยาง มันปล่อยไปแล้ว มันจะกัดยางเล่นทำไม แล้วมันก็เอามาตีกับ ข้างหลัง จอคอมพิวเตอร์ นะ นี่ จิ้งจกกัดยาง เดี๋ยวรอต่อไปว่าเดี๋ยวมันจะไปคาบขึ้นมาอีกไหม รอแป๊บหนึ่งนะ